ในสมัยก่อนตอนที่เราเรียนหนังสือ ผมไม่รู้จักคำว่า HIV ด้วยซ้ำผมรู้จักแค่คำว่า AIDS ภาพที่เราจะเห็นก็คือว่าคนที่เป็นแผลเต็มไปหมดเลยเป็นตุ่มพุพอง แต่ว่าไม่ได้บอกถึงแนวทางในการรักษาหรือถ้าเรามีความเสี่ยงขึ้นมา เราจะไปตรวจยังไงได้บ้าง ก่อนที่จะได้รับเชื้อ HIV อะครับผมก็เคยทำงาน Sex Worker มาก่อน ก็ที่บ้านมีปัญหากัน แล้วก็มีการใช้ความรุนแรงกันเกิดขึ้น เราก็เลยตัดสินใจหนีออกจากบ้าน ช่วงนั้นอายุ 15 ครับ ก็คือว่าเรายังหางานทำยังไม่ได้ เพราะไม่มีที่ไหนรับสมัครงานเลย เราก็เลยตัดสินใจว่า ลองไปเดินเดินดูดีกว่า พอไปเดินดูเสร็จปุ๊บมันมีคนจอดจริง ๆ มันมีคนที่มาซื้อบริการจริง ๆ เราก็เลย อ่ะลองทำงานนี้หน่อย
HIV กับ AIDS เนี่ยไม่ใช่เรื่องเดียวกัน HIV เป็นตัวเชื้อไวรัส AIDS เนี่ยคืออาการของโรคเมื่อเกิดภูมิคุ้มกันที่บกพร่องจนกระทั่งรุนแรงมากแล้ว คือแปลว่าผู้ที่ติดเชื้อ HIV ทุกคนเนี่ยไม่ใช่ผู้ป่วย AIDS ทั้งหมด แต่ว่าถ้าติดเชื้อ HIV นานจนกระทั่งภูมิคุ้มกันของเราอ่อนแอลง แล้วเราติดโรคแทรกซ้อนที่มันรุนแรงขึ้นเนี่ยค่ะเราถึงจะเรียกว่าระยะของผู้ป่วย AIDS ค่ะ
ช่วงที่รู้ว่าตัวเองมีเชื้อ HIV ก็คือช่วง 15 พอตรวจแล้วเจอสิ่งแรกที่เรารู้สึกเลยก็คือเรารู้สึกช็อก เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราเรียนมันไม่น่าจะมาเป็นในวันนั้นได้ ช่วงแรกที่ไปบอกกับแม่ว่าเรามีเชื้อ HIV ครับ แม่ก็ยังไม่คุยกับเรา แม่ก็ยังรู้สึกว่าทำไมลูกต้องเป็นแบบนี้ด้วย แต่พอหลังจากนั้นผ่านไปเรามาพบกับหมอแล้วก็พาแม่มาด้วย หมออยากคุยกับแม่ว่ามันจะมีผลทางยังไงต่อบ้าง แม่ก็เริ่มจะเข้าใจมากขึ้น และหลังจากนั้นนะครับเราก็พาแม่มาทำกิจกรรมที่คลินิกก็เลยทำให้ได้รู้จักครอบครัวอื่นๆมากขึ้น แล้วก็ทำให้แม่ได้เรียนรู้ประสบการณ์ของคนอื่นมากขึ้น
จริงๆถุงยางอนามัยยังเป็นวิธีที่ดีที่สุด แต่ว่าไม่ใช่วิธีที่ทุกๆคนเนี่ยค่ะจะสามารถใช้ได้ในทุกๆ ครั้ง ถ้าเรายอมรับตรงนี้ปุ๊บเนี่ยจะทำให้เราเปิดใจแล้วมองหาวิธีป้องกัน HIV อื่นๆ ซึ่งก็คือวิธีของการใช้ยาต้านไวรัส ไม่ใช่รักษานะคะ เป็นการใช้ยาต้านไวรัสเพื่อที่จะป้องกันคนที่ยังไม่ติดเชื้อ HIV เนี่ยค่ะ ไม่ให้ติดเชื้อ HIV ขึ้นมา วิธีการใช้ยาต้านไวรัสมีอยู่ 2 แบบ แบบที่ 1 ก็คือยา pre-exposure prophylaxis หรือ PrEP คุณยังไม่ได้ไปสัมผัสเชื้อยังไม่ได้ไปมีความเสี่ยงใดๆเนี่ยค่ะแต่อยากจะป้องกันเอาไว้ก่อน สามารถที่จะป้องกัน HIV ได้ทั้งทางเพศสัมพันธ์และทางเลือดได้เกือบ 100%สำหรับคนที่เกิดการสัมผัสเชื้อไปแล้ว เราอยากจะป้องกันหลังสัมผัสเชื้ออย่างนี้จะเรียกว่าเป็นยา PEP Post Exposure Prophylaxis ซึ่งวิธีการใช้แบบนี้ก็คือว่าต้องรีบกินเลยค่ะ หลังจากที่เราไปสัมผัสเชื้อมาภายในไม่เกิน 72 ชั่วโมง แล้วก็กินต่อเนื่องกัน 28 วัน แล้วก็จบการกินตรวจเลือดดูว่าเรามีการติดเชื้อ HIV ขึ้นมาหรือเปล่า เวลาพูดเรื่องของการป้องกันเนี่ยค่ะคือแปลว่าร่างกายของเราแม้จะรับเชื้อ HIV เข้ามาแล้วเนี่ยไม่ได้แปลว่าต้องติดเชื้อ HIV เสมอไป เพราะฉะนั้นเนี่ยพอรับเชื้อเข้ามาแล้วเรารีบจัดการนำยาเข้าไปสู่ร่างกาย ไม่ให้มันเข้ามาในเซลล์ของร่างกายได้เนี่ยเราก็ถือว่าเป็นการป้องกันไม่ให้การรับเชื้อนั้นกลายไปเป็นการติดเชื้อ HIV ขึ้นมา
มันมีอยู่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ เรารู้สึกว่าเราต้องเปิดเผยตัวเองก็คือคนที่มีเชื้อ HIV เนี่ยถูกปิดกั้นจากการเรียนหนังสือในคณะต่างๆหรือแม้กระทั่งคนที่มีเชื้อ HIV อาจจะไม่กล้าไปสมัครงานหรือไม่กล้าไปทำงานในพื้นที่อื่นๆเราก็เลยเปิดเผยตัวเองซะเพื่อที่จะให้รู้ว่าเนี่ยคนมีเชื้อ HIV ก็เป็นคนคนหนึ่งที่สามารถทำงานได้ทำทุกอย่างได้เหมือนกับคนอื่นๆในสังคมนั่นแหละครับ
ทุกคนที่กินยาต้านไวรัสนะคะเป็นเวลาอย่างน้อยๆ 6 เดือนขึ้นไปแล้วเนี่ยแทบจะไม่สามารถจะตรวจเจอเชื้อไวรัสเนี่ยค่ะได้ในเลือดอีกต่อไป เมื่อไหร่ก็ตามที่เราตรวจเชื้อไม่เจอในเลือดเนี่ยค่ะก็เท่ากับว่าเราไม่สามารถถ่ายทอดเชื้อให้กับคนอื่นได้ ในปัจจุบันนี้เนี่ยค่ะเราแทบจะไม่อยากใช้คำว่าผู้ติดเชื้อ HIV แล้วด้วยซ้ำนะคะเพราะว่าผู้ที่มีเชื้อ HIV อยู่ในร่างกายเนี่ยค่ะเราสามารถที่จะอยู่ร่วมกับเชื้อเนี่ยจนกระทั่งเนี่ยอายุขัยเทียบเท่ากับคนที่ไม่มีเชื้อ HIV เพราะฉะนั้นตอนนี้เวลาที่ใครก็ตามรับเชื้อ HIV เข้ามาในร่างกายแล้วรู้เร็วรักษาได้เร็ว ป้องกันไม่ให้ตัวเองเนี่ยเกิดโรคแทรกซ้อนต่างๆขึ้นมาได้ เราก็จะเรียกว่าเขาเป็นผู้ที่อยู่ร่วมกับเชื้อ HIV